ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
คณะพระภิกษุสงฆ์วัดพิชัยสงคราม จัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวารครบ ห้าสิบ วัน อุทิศถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสมุทรเมธี อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ อดีตเจ้าวาดวัดพิชัยสงคราม ที่ศาลาการเปรียญวัดพิชัยสงคราม ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ คณะพระภิกษุสงฆ์วัดพิชัยสงคราม จัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวารครบ ห้าสิบ วัน อุทิศถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสมุทรเมธี วิสุทธิมหาวีโร ปริญญาธรรมแปด อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ อดีตเจ้าวาดวัดพิชัยสงคราม โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสมุทรมุนี เจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าวาดวัดกลางวรวิหาร เป็นประธานจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย พระมหาธีรานนท์จีระกัตถิโก รักษาการแทนเจ้าวัดวิชัยสงคราม จุดเครื่องทองน้อยหน้าหีบทอง พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวนสิบรูป นำโดยพระเดชพระคุณพระราชพัฒนาสุนทร เจ้าคณะอำเภอพระประแดง เจ้าวาดวัดทรงธรรมวรวิหาร สวดเจริญพระพุทธมนต์ โดยมีพระเถรานุเถระ พระภิกษุสามเณรวัดพิชัยสงคราม พร้อมด้วยนางเนตรทิพย์เจริญวัย ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรปราการ นายพินิจอ่วมสะอาด ไวยาวัจกรวัดพิชัยสงคราม คุณบานชื่นบัวระบัดผู้แทนวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ นายณัฐพลนุชอุดมผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดพิชัยสงคราม นายพลากรเทศนำ นายกพุทธสมาคมจังหวัดสมุทรปราการ นางภาวินีครุฑปักศรี นางเมธินี พาทยโกศล รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดพิชัยสงคราม ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสมุทรเมธี ร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรม ทอดผ้าบังสกุล พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพร ถวายภัตตาหารเพลสำหรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสมุทรเมธี วิสุทธิมหาวีโร ปริญญาธรรมแปด อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ อดีตเจ้าวาดวัดพิชัยสงคราม ท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พศสองห้าหกสี่ สิริอายุรวม เก้าสิบ ปี
อิจฉิตังปัตถิโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ยาปโร วินาศตุมา สัพพโร โค วิ สัตุมา วันตรายโย สุขี ติ ยังนิสาติโตเม นะโม ยัน
มีท่าน เนตรทิพย์เจริญวัยผู้อำนวย
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.